คุณผู้ชมครับนอกจากสงครามทางการทหารแล้วสงครามในโซเชียลก็ไม่เบา
ค่ะ
จะเห็นว่าในโซเชียลเนี่ยมันจะมีภาพเหล่านี้อยู่นะฮะที่เป็นภาพของสมเด็จฮุนเซนสวีทหวานกับพลโทมาลีเนี่ยโฆษกของเขาเนี่ย แน่นอนฮะมันเป็นภาพที่ชาวเน็ตก็มีการใช้ AI ทำขึ้นมาแหละแต่มันก็ถูกแชร์กันไป มีคำถามว่าเอ๊บุญราณีภรรยาของฮุนเซนเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
เออเนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคน ไม่ได้เก่งเรื่องของเทคโนโลยีก็อาจจะอ้าวเป็นภาพจริงหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมเอามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างท่านผู้นำกับทางโฆษกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่หลายคนทราบนะว่าบุญราณีเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้หึงมากล่าสุดมันมีภาพเหล่านี้ออกมาทางฮุนเซนกับพลโทหญิง มารีโสเจตาเนี่ยโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเนี่ยแม่สวีทหวานมีทั้งหอมทั้งจูบอะไรกันไป แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมก็มีภาพมากมายออกมานะครับแล้วก็มีภาพแบบอยู่ในห้องนอนสีเนี่ยฮะแล้วมีโซฟาสีชมพูทุกอย่างมันก็หวานเอ๊ะเหมือนอยู่ในบ้านของคุณเซนเลย
อืม
นะภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ชาวโซเชียลเขาใช้ AI ทำขึ้นมาแต่ว่าคนเริ่มเชื่อแล้วเอ๊ะ มันมีมูลความจริงหรือเปล่า
เอ๊ะตกลงมันมีมูลไหม
เพราะว่าก่อนอันนี้ต้องยอมรับว่ามันมีกระแสข่าวปล่อยมาเรื่องความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะฮะทีนี้หลายคนก็โอ้เป็นห่วงความรู้สึกของภรรยาของคุณเซนเหลือเกินเป็นอย่างไรบ้างเห็นภาพเหล่านี้นะฮะนี่ฮะเป็นภาพคล้ายๆกับเป็นกล้องวงจรปิด
ค่ะ อื
นะครับทีนี้มีคลิป
ม
สาวคนหนึ่งออกมาพูดอ้างว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของฮุนมาเน็ตโดยฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นญาติฝ่ายแม่ของเธอเพราะบุญราณี นะฮะเป็นแม่ของฮุนมาเน็ตเหรอว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้เราบอกว่าแม่ของเธอเนี่ยมีพ่อคนเดียวกันแต่คนละแม่เอาผัวพันไปอีกเยอะแยะมากมายทีนี้
อืม อื้อฮือ
ต่อมาเขาบอกว่าเขารวยก็เลยเรียนสูงส่วนเธอเนี่ยเป็นชาวนาไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรเรียนน้อยนะก็ได้แฟนเป็นคนยากจนอะไรแบบนี้ออกมาโพสต์ไม่ได้อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาเพราะส่วนตัวเธอเองก็หาเงินได้ด้วยความสามารถของตัวเองนะเท็จจริงอย่างไรก็ยังไม่ทราบหลังโพสต์นี้เผยแพร่ไปแน่นอนครับทางด้านของฮุนเซนก็ออกมาโพสต์ตอบโต้ทันทีว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่อยากใช้เพจทางการเพื่ออธิบายเรื่องนี้ในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญกับความยากลำบากแต่หากไม่อธิบายอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นได้นะครับที่หญิงสาวพูดในคลิปอ้างว่าเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นลูกชายของผมและภรรยาก็คือบุญราณีเนี่ย ฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นหลานคนที่6ของฝ่ายพ่อแม่ของผมและเป็นหลานคนที่4ของฝ่ายพ่อแม่ของบุญราณี แม้ฮุนมาเน็ตจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เขายังเคารพลำดับญาติผู้ใหญ่ในเครือญาติอย่างเหมาะสมเสมอ คำกล่าวอ้างของผู้หญิงคนนี้นั้นเนี่ยไม่กระทบเพียงแค่ฮุนมาเน็ตเท่านั้นแต่กระทบมาถึงผมและภรรยาทั้งนี้ตอนนี้ได้ดูแลเลี้ยงดูหลานหลายคนจนพวกเขาเกือบทั้งหมดเรียกผมและภรรยาว่าพ่อและแม่ สิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่าก็คือคำพูดนั้นกระทบต่อเกียรติของพ่อตาและแม่ยายผมก็คือพ่อแม่ของบุญราณีเพราะพวกเขาเนี่ยนะเป็นสามีภรรยากันตามปกติแต่คำพูดของหญิงคนนี้นั้นเนี่ยนะกลับสื่อออกมาว่าพ่อตาผมมีภรรยาสองคนคนหนึ่งเป็นแม่ของภรรยาผมอีกคนหนึ่งเป็นแม่ของ ผู้หญิงคนนี้
หญิงสาวที่อัดคลิปที่พูดนะคะ
อัดคลิปคนนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยขอให้หญิงสาวคนนั้นเนี่ยหยุดพูดลักษณะนี้โดยทันที
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่โพสต์อยู่ในเพจของฮุนเซนนะฮะ นะครับ
ดูเรื่องราวจะวุ่นวายซะเหลือเกินนะคะช่วงนี้เนี่ยครอบครัวของทางด้านของนายฮุนเซนเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าคุณผู้ชมคะคือพอมันมีข่าวเรื่องของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในครอบครัวของทางด้านฮุนเซนแล้วก็รวมไปถึงพลโทมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะล่าสุดเห็นบอกแบบนี้ว่าเธอได้ออกมาเรียกร้องให้นักข่าวแล้วก็เหล่าบรรดาผู้ใช้โซเชียลหรือชาวเน็ตอย่าไปแชร์ภาพที่ไม่หาต้นตอมาไม่ได้โดยเธอบอกระหว่างการแถลงข่าวของรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวกับเรื่องผลของการหยุดยิงกัมพูชาไทยนะคะบอกว่าวันนี้กระทรวงกลาโหมอยากจะเรียกร้องให้นักข่าวและชาวเน็ตโซเชียลมีเดียทุกประเภทอย่าไปแชร์ข้อมูลภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอที่มันไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจนและตรวจสอบไม่ได้เรียกร้องให้สื่อมวลชนและชาวเน็ตนะโดยเฉพาะชาวเน็ตของไทยอย่าแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จที่อาจจะก่อให้เกิดความตึงเครียดในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังแก้ไขสถานการณ์ไอ้ความตึงเครียดที่เธอพูดถึงเนี่ยชาวเน็ตไทยเขาก็บอกนะตึงเครียดเฉพาะตัวเธอกับทางฝั่งเธอหรือเปล่า
แหม
ไม่น่าจะเกี่ยวกับทางฝั่งไทยสักเท่าไหร่
นั่นน่ะสิฮะ
เดี๋ยวก็รอดูค่ะว่าจะออกมาชี้แจงกันยังไงบ้างนะคะแต่ดูจะวุ่นวายแล้วตอนนี้
ข้อมูลก่อนหน้านี้ก็บิดเบือนเยอะซะเหมือนกันนะฮะเอาทีนี้เมื่อวานนี้ทางเรามีการเชิญทูตทหาร 23 ชาติลงพื้นที่ไปดูความจริงที่เกิดขึ้นเอาฝั่งกัมพูชาก็เอาบ้างวันเดียวกันเหมือนกันก็มีการเชิญนะฮะ15
ค่ะ
ประเทศไปดูจุดที่อ้างว่ามีระเบิดของฝั่งไทยเนี่ยไปตกในพื้นที่เนี่ยถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์มาสื่อให้เห็นกันนะสื่อกัมพูชาเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงโซเชียลบอกว่าในปรักสุคนรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศกัมพูชานำคณะทูต15 ประเทศไปตรวจสอบที่หมู่บ้านธรรมดลที่จังหวัดอุดรมีชัยเมื่อวานเลยไปดูความเสียหายเพราะว่าอ้างว่าทหารไทยทิ้งระเบิด MK-84 จากเครื่องบินขับไล่ F-16 ใส่จนเกิดความเสียหายทั้งหมดเป็นการกล่าวอ้างของฝั่งกัมพูชาครับซึ่งทางการไทยก็ตอบโต้สั้นๆแต่ขอดังๆนะไทยไม่ได้ทิ้งระเบิด MK-84 และระเบิดที่กัมพูชาแสดงนั้นเป็นระเบิดเก่ายุคสงครามเวียดนามนะฮะทุกคนรู้นะฮะโลกรู้นะฮะ
ก็ดูสภาพสิคะเนี่ย
สภาพอย่างนี้นะฮะไทยไม่ได้มีใช้นะฮะโดยคนในโลกออนไลน์ฝั่งไทยก็ตั้งคำถามว่าเหตุใดล่ะระเบิดเก่าแบบนี้ไม่ทันสมัยและไทยจะใช้ได้อย่างไรนะฮะเพราะว่าทหารไทยก็เขียนข้อความไว้ชัดเจนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทหารไทยที่ยิงจรวดไปอ่ะมันมีระเบิดใหม่ๆถูกไหมนะและสภาพรอบพื้นที่เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ใช่สถานที่ที่เกิดเหตุในปัจจุบันนะ
ค่ะ
ก็คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือ เอาไปฝังเองแล้วพาคนไปดูเองหรือเปล่าแล้วทำไมไอ้ระเบิดมันไปอยู่ตรงนี้ในหมู่บ้านคนแบบนี้ นะฮะ
ค่ะ